ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
คุณนิชนกเนี่ยจะเป็นผู้มีปัญหาภูมิแพ้
ใช่ค่ะ
นะฮะภูมิแพ้แล้วก็เห็นบอกอยู่ในกลุ่มเสี่ยง SLE
ใช่ค่ะ กลุ่มเสี่ยง SLE
ใครเป็นคนบอกครับ
คุณหมอค่ะ
คุณหมอบอกอ่ะถ้างั้นผมเข้าที่เรื่องภูมิแพ้ก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ภูมิแพ้เนี่ยเป็นยังไงอาการ
อาอาการเริ่มแรกนะคะ ก็คือเป็นมาตั้งสิบปีแล้ว สิบปีแล้วก็คือว่าแรกๆที่เราไปหาหมอว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็คือเรามีอาการ อาการหนึ่งก็คือหายใจไม่ออก
หอบหืด
ใช่ค่ะ หายใจเอาเจออากาศเย็น
อืม
ก็หายใจไม่ออก เจออากาศร้อนก็หายใจไม่ออก แล้วจะมีอาการอ่าเป็นหวัด
โอ้ อ่าฮะ
แล้วอยู่กับคนเยอะๆไม่ได้อึดอัด เราก็เอ๊ะเราแปลกใจว่าเราเป็นอะไรแรกๆนะคะแล้วพอเราไปทำงานปุ๊บอ้าวมีอาการปวดขาบวม
ครับ
เท้าบวม ตกใจค่ะคุณคืออะไรกันแน่
อืม
แล้วทีนี้เราก็ไปหาหมอคุณหมอก็เจาะเลือดตรวจ
ครับ
เจาะเลือดตรวจ ครั้งแรกก็ไม่มีอะไร คุณหมอก็ให้ยา เอาไปทานก่อน แล้วนัดหนึ่งเดือน ก็ไปอีก คุณหมอก็ตรวจอีก ก็ไม่มีอะไร
อืม
ค่ะ แล้วสุดท้ายคุณหมอก็ตรวจละเอียดเลยก็หาเกาต์รูมาตอย หาอ่าคือ สิ่งที่ว่ามันมันผิดปกติร่างกายเรา
ครับ
ก็ปรากฏว่าก็ไม่มี
อืม
ก็ทำไงล่ะคุณหมอก็ว่าอยู่ในอาการกลุ่มเสี่ยงแน่ๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
สันนิษฐานเลยว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง อืม
พอกลุ่มเสี่ยงปุ๊บพอเราไปอีกที อ่าทีนี้คุณหมอก็ให้นักศึกษามาดูตัวเรา
ครับ
ว่านี้กรณีพิเศษนะ คือกลุ่มเสี่ยงมันเป็นยังไงเขาก็มาสอบถามประวัติเรา
นักศึกษาแพทย์นะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขาเขาเขาให้เราเป็นอาจารย์นะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
เขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ก็กลับไปก็คุณหมอก็ให้ยา คือยาตัวหนึ่งที่คุณหมอให้มาคือยากดภูมิ
เป็นยากดภูมิคุณหมอก็บอกนะฮะอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็นิดเป็นที่ว่าโรคหนังแข็งด้วย
โรคอะไร
เอสแอล อี เกี่ยวกับหนังแข็ง หลอดเลือดอุดตันด้วย
หลัง อ๋อ อ
ค่ะ
เป็นหลายอย่างจังเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้น่าน่าจะน่าจะที่ที่คุณหมอสันนิษฐานใช่ไหมฮะเออ
ใช่ค่ะก็คืออ่าอ่าคือเรามีการอักเสบของปลายนิ้ว
ครับ
ที่ว่าเป็นหลอดเลือดอุดตันคุณหมอว่าเลือดเรามันมันมันไปเลี้ยงส่วนปลายไม่พอพอพองั้นมันเป็นการอักเสบของเลือด
อืม อืมอืม
แล้วก็ให้ให้ยาขยายหลอดเลือดมาด้วย
คุณหมอบอกว่าเป็นอาการอักเสบของเลือดด้วย
ค่ะ
ของหลอดเลือดนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องของกลุ่มเสี่ยงของโรค SLE ได้ไหมครับว่า เอ่อทำไมคุณหมอถึงวินิจฉัยอย่างนี้
ก็คงจะต้องอาศัยการตรวจหลายอย่างนะคะ คือ SLE ก็เป็นเกี่ยวข้องกับโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่ง พวกโรคภูมิแพ้ทั้งหลายก็เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน นั่นก็คือภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยนะฮะ นั่นก็คือถ้าภูมิแพ้มันก็จะตอบสนองเร็ว แต่ถ้าเป็น SLE เนี่ยก็คือร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วก็ไปทำลายอวัยวะของตัวเอง
คือเซลล์มันไม่รู้จักกันเอง
อ่ามันไม่รู้จักกันเอง โดยปกติเซลล์ในร่างกายมันจะรู้จักกันเองโดยอาศัยระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยบอกนี่คือฉันตัวฉัน
ครับ
อันนั้นไม่ใช่ตัวฉันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นระบบภูมิคุ้มกันมันถึงสามารถจับพวกเชื้อหรือพวกสิ่งแปลกปลอมได้ไงถ้าสิ่งแปลกปลอมนี่มันจะจำได้ทันที
อืม ครับ
คือนี่ไม่ใช่ของฉันนะ มันต้องทำลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
กลุ่มเสี่ยง SLE นี่ก็คือ เป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างหนึ่งที่ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเยอะเกินไป แล้วก็ทำให้ตอบสนองต่ออะไรได้ง่ายมาก เช่นเป็นหวัดเป็นอะไรเนี่ยฮะแล้วแต่มันจะไปที่ไหน
อืม
ถ้าเป็น SLE เนี่ยอาการที่เจออย่างหนึ่งก็คือมันจะคล้ายๆกับรูมาตอยด์เหมือนกันก็คือมันจะปวด กล้ามเนื้อปวดข้ออะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะแต่ยังไงก็ตามเขาต้องตรวจเลือดดูนะฮะว่า
เออตามข้อ เออ ครับ
มันมีระดับของแอนติบอดีที่เกี่ยวข้องกับทาง SLE เนี่ยเพิ่มขึ้นหรือไม่
อืม
อันนี้ต้องอาศัยการตรวจหลายอย่าง
เสร็จแล้วมารู้จักกับบิม ทานยังไงฮะ
ทานกระปุกแรกไม่รู้เรื่องไม่มีผลตอบรับอะไรเลยเฉยๆก็
ไม่รู้เรื่องไม่มีผลอะไรเลย เสียดายแล้วสิ
<laughs> ไม่เสียดายค่ะก็คือเอาลองอีกกระปุกที่สอง
อ่ะลองดูกระปุกที่สอง
ตอนแรกตอนแรกทานไปอ่ากระปุกแรกเอาไปอัดสี่เม็ดเช้าสองเย็นสอง
อาหารเช้าก่อนอาหารสองเม็ด
ไม่รู้สึก พอกระปุกที่สองหกเม็ด หกแคปซูล
โอ้อือฮึ
เช้ากลางวันเย็นดูซิมันจะเป็นยังไง
อ่าเป็นเช้ากลางวันเย็นอือฮึ
ใช่ค่ะ พอกระปุกที่สองเริ่มรู้สึกว่าตัวเองหายใจคล่องละเริ่มสะดวกขึ้นมือช้าเท้าช้าก็เริ่มหายไปการอักเสบของเลือดปลายนิ้วก็ไม่มีเราจะสังเกตตัวเองต่อท้ายสุดก็ไปตรวจคุณหมอก็เจาะเลือดตรวจดู
ครับ
เพราะปกตินี้เวลาไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอบอกผลเลือดไม่ดีนะ อ่ะเอายาไปอีกผลเลือดไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาให้ตัวเลขดูไหมฮะ
ให้ดูเลยค่ะคุณหมอจะอ่ามีมีอ่ากราฟให้ดูแล้วก็อธิบายว่าเนี่ยผลเลือดเป็นงี้นะคะเขาก็จะจดไว้ตลอดเวลา
อ่าอธิบายใช่ไหมฮะ อ่า อืม ครับ
พอนี้จะมียาละลายริ่มเลือดก็จะมีสมุดพก
อาจจะมีสมุดพกเรื่องของการทานยาละลายริ่มเลือด
ค่ะ ใช่ก็จะมีประวัติอยู่
อ่า
ทุกครั้งก็จะเอาสมุดพกให้คุณหมอดูอยู่แล้วเพราะว่ายาตัวละลายริ่มเลือดนี่ก็มันสำคัญมาก
ครับ
ค่ะก็พอตอนหลังพอทานไปทานบีมทานบีมเสร็จแล้วก็ไปตรวจอีกทีคุณหมอว่า ผลเลือดปกตินะ และผลเลือดปกติ
หืม ปกตินี่หมายถึงเหมือนคนปกติทั่วไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ปกติ
ตกใจไหมฮะ
คือเตรียมใจไว้แล้วว่าต้องดีมั่นใจ
โอ้แน่
ค่ะ
โอ้โหมีมั่นใจก่อนด้วยนะ
ใช่ค่ะ
คือเราอยู่กับบ้านเนี่ยเรารู้ใช่ไหมว่าเราดีขึ้น
ร่างกายอ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะร่างกายเราดีเรามั่นใจ
อ่ะคุณหมอบอกว่าผลเลือดปกติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณหมอไม่งงเหรอฮะ
คุณหมอไม่งงแล้วแล้วเราก็เลยเอา paper ของของงานวิจัยให้คุณหมอดูเลย
อ่าวันนี้หนูทานในตัวนี้อยู่
ว่า ยังยังไม่ได้บอกว่าทานถ้าเกิดว่าจะทานได้ไหมคะ ถามคุณหมอว่าผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์นี้เราจะทานได้ไหมเกี่ยวกับตัวเราคุณหมอก็พลิกอ่านไปอ่านมาเขาก็ยื่นให้กลับคืนบอกคุณมีตังค์คุณก็ซื้อกินเถอะเขาว่าอย่างเงี้ย
ถามคุณหมอ อืมอืม
ค่ะคุณคุณหมอบอกเนี้ยค่ะก็อ่าคุณหมอก็ว่าคุณมีตังค์คุณก็ซื้อกินไปเถอะอะไรเงี้ย
ถูกต้องครับ คือต่อให้ไม่มีก็ต้องซื้อฮะเพราะถ้ามันดีอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่ะเสร็จแล้วก็ทานได้
ก็ทานได้
หมอบอกว่าทานได้
ทานได้
แล้วยาที่คุณหมอจะต้องให้ทานล่ะฮะ
ก็คือทานตอนช่วงนั้นก็ทานแรกๆก็ทานควบคู่กันไปทานคู่กันไปแต่ตอนนี้ประมาณก็ต้องผิดอีกแหละเพราะว่าเราไม่ได้ทานคุณหมอทานยาคุณหมอต่อเนื่องคนหกเดือนแล้วค่ะ
ก็ยังทานอยู่ด้วย อืม
นี่ตั้งใจเองว่าถ้าเกิดบิมเข้าดีเนี่ย เราจะลองดูแล้วก็ไม่ทิ้งยาหมอนะคะก็เก็บไว้อยู่ไปหาหมอทุกเดือนอยู่
อืมอืม
แต่ไม่ทาน
แต่ไม่ทาน
จะลองดูซิจะลองดูซิก็เลยไม่ทานพอสามเดือนไปเจาะเลือดดูเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมาก็ปกติอีก
สามเดือนผ่านไปหลังจากที่ไม่ทานยา
ปกติ ค่ะ ใช่ค่ะ
ผลเลือดปกติ
ใช่ใช่ปกติ
แล้วแล้วจากสามเดือนตอนนั้นมาถึงตอนนี้กี่เดือนแล้วครับ
ก็เดือนนี้ก็เข้าเดือนที่แปดแล้วค่ะ
อันนี้เข้าเดือนที่แปดแล้วนะฮะ
ค่ะ
มีอะไรผิดปกติไหมฮะ
ไม่มีอะไรผิดปกติค่ะทานทุกวันตอนนี้
ไม่ชาตามนิ้วเท้าอะไรไม่ละ
ไม่ไม่ชาไม่ไม่มีอะไรเลยค่ะหายใจคล่องอ่าสองสามวันที่แล้วที่อากาศเปลี่ยนแปลงปกติจะลุกไม่ขึ้นเจ็บคอ
อืม อืมอืม
ไปไหนไม่ได้
ช่วงที่เย็นจัดเนี่ยฮะ
ก็ออกไปสบายก็ลืมเออนึกถึงว่าเออเราเป็นนี่แต่เราไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
สบาย
สบายเลยค่ะไม่มีอาการเลยเพราะแม่จะรู้ดีตลอดว่าเวลาอากาศคือคือแม่จะโทรมาถามตลอดว่าเป็นยังไงอาการเป็นไงบ้าง
อืม
บอกสบายดีไม่มีอะไรเลย
อันนี้ผมว่าส่วนหนึ่งอาจารย์คงตำหนินะว่าทำไม่ถูกต้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ผมผมแอบออกตัวให้เลยนะแต่คนอยากรู้อาจารย์มันมันทำไม่ได้อะนะมันก็อยากจะพิสูจน์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าอยากพิสูจน์นะคะ แต่จริงๆ ถ้าจะให้ถูกต้องเนี่ยนะคะต้องให้หมอเป็นผู้สั่งลดนะคะถ้าหมอตรวจเลือดแล้วบอกว่าเลือดปกติอะไรทุกอย่างปกติหมอเขาจะลดยาลงมาเองนะคะ
อืมทุกวันนี้ใช้ชีวิต
ปกติแล้วก็ทานทุกวันเหมือนเป็นปกติก็คือดีใจมากๆเลยคือเราไม่ต้องไปทานยาแล้วนั่งมองยานั่งมองแล้วมองอีกจะทานดีไม่ดีจะเอายังไงดีกับ
เหมือนคนปกติ เออเออเออ
ชีวิต บางครั้งคุณหมอว่าไม่ให้เครียดนะคะเพราะถ้าเครียดแล้วมันจะมา
โอเคแล้วมันจะมาเออ
มันจะมาทันทีเลยค่ะอาการ
อันนี้จะหายไปเลยไหมฮะอาจารย์
อย่างที่บอกตั้งแต่ครั้งแรกไงฮะว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยความเครียดกับอารมณ์เนี่ยเกี่ยวข้องอย่างมากเลยฮะมันสัมพันธ์กันแต่ถ้าจะให้ดีนะคะ
ครับ มันสัมพันธ์กันนะ
น่าจะกลับไปหาหมออีกทีให้หมอตรวจเช็คแล้วก็ดูว่าถามหมอว่าลดยาได้ไหมนะคะเพราะเราไม่รู้ว่า
อืม อืม
จริงอยู่ตอนนี้บิมอาจจะไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเกิดภาวะสมดุลเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่อย่าลืมว่าเราต้องเจอมลภาวะอะไรหลายหลายอย่างนะคะ
ครับ
ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดได้เพราะว่าสภาวะสมดุลเนี่ยมันย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่เราเจอใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะกลับสู่ปกติใหม่
ครับ มลพิษ อืม อืม
แต่อันนี้เนื่องจากเป็นกลุ่มเสี่ยงถ้าเป็นแค่โรคภูมิแพ้เฉยๆเนี่ยนะคะอาจจะหยุดยาได้เลยแต่อันนี้เนื่องจากเป็นกลุ่มเสี่ยง
ครับ
อาจจะต้องไปเช็คเลือดให้ละเอียดอีกทีนะคะ
ค่ะ
ครับอย่างที่อาจารย์บอกว่า บิมไม่ใช่ยา บิมเป็นอาหารและบิมก็ไม่ได้ไปเป็น สรรพคุณในการกด ภูมิคุ้มกันเอาไว้ อย่างนี้อย่างของคุณนิชนกเนี่ย ควรจะทานต่อเนื่องต่อไปใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
Operation BIM มันก็ไปแค่ทำให้เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ย ทำหน้าที่ของมันเต็มที่ แล้วอย่างกรณีที่เรามีความไม่สมดุลของระหว่าง ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สอง Operation BIM ก็ไปทำให้ เรามันสมดุลนะครับ อย่างกรณีก็คือไปปรับ
อืม
ที เอช หนึ่ง ให้เพิ่มขึ้น อย่างกรณีกิน สี่ แคปซูลต่อวันนะครับ สิบห้า วันข้อมูลของเราก็ชัดเจน ที เอช หนึ่ง จะเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่า นะฮะ เพราะฉะนั้นอาการ ก็จะไปกด ที เอช สอง ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
นะได้ สองถึงสาม เท่าครับ แค่นั้นเองครับ
ครับผมเอาละครับก็ขอให้หายดีนะครับแต่อย่าลืมอย่างที่อาจารย์ฝากไว้ไปตรวจอีกอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับจะได้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขครับขอบคุณมากครับคุณนิชนกครับ อ้าวต่อมาคุณสกุณาเบอร์เนตนะครับ คุณสกุณานะครับเป็นโรควัณโรคปอด
สวัสดี ใช่ค่ะ
และก็ริดสีดวงทวาร
ใช่ค่ะ
อันไหนมาก่อนหลังยังไงครับ
อ่าริดสีดวงนี่เป็นมายี่สิบแปดปี
โอ้โห
ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
โอ้ทุกทรมานมายี่สิบแปดปีนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนดื่มเหล้าจัดแล้วก็สูบบุหรี่
อืม อือฮึ
ก็ใช้ยาเหน็บตามโรงพยาบาล ก็ยุบไปได้พุชั่วพัก
พอเป็นก็เหน็บยา
ใช่ค่ะ
ไปหาหมอ
ใช่ค่ะ
นะครับ แสดงว่าพฤติกรรมการขับถ่ายก็ไม่เป็นเวลา
สามสี่วันถ่ายทีหนึ่ง
โอ้โห
เป็นคนที่ท้องผูกมากๆ ถ้าอยากถ่ายก็จะไปซื้อยาเหน็บมา
ยายาสวนใช่ไหมฮะ
ทุกวันก็ยังเป็นใช่ค่ะ
เออเป็นเหมือนยาสวนนะฮะอ่าฮะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น
ค่ะ อาจจะความเคยชินของท้อง แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ถ่ายปกติแต่ว่าถ้าอยากจะถ่ายคือเป็นเป็นคนที่อยากจะถ่ายไวๆอะไรอย่างเงี้ย
ต้องใช้ยาสวนเพราะไปเร่งปฏิกิริยาอ่ะแล้ววัณโรคปอดนี่มายังไงฮะ
ใช่ค่ะ วัณโรคปอดแรกๆเลยก็จะไออยู่ตลอดเวลาไอมาได้เกือบสามเดือนป่วยหนักมากก็เลย พี่เป็นคนธัญบุรี
ครับ
ของห้าธัญญะ
ครับ
ก็ตัดสินใจกลับบ้านหมอก็ตรวจเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์ก็พบว่าป่วยเป็นวัณโรค
วัณโรคปอด
ใช่ค่ะ
รุนแรงขั้นไหนครับ
อ๋อไปนอนโรงพยาบาลเลย หลังจากนอนโรงพยาบาลพี่ก็ไม่ทานอาทานอะไรไม่ได้
อืม
ก็ผอมลงน้ำหนักเหลือสามสิบห้ากิโล
โอ้ยคืออยากได้จังเลยเนี่ย
วันที่มาบริษัทนี่ยังต้องหิ้วเปาะหิ้วปีกกันมาเพราะเดินเองไม่ได้แล้ว
หมดแรงเลย
ทุกอย่าง
อือฮะ
ผอมหน้าไหม้ดำหมดเลย
โอ้โหตอนนี้
ด็อกเตอร์เคยเห็นนี่วันที่มาวันแรก
อาจารย์อาจารย์เห็นด้วยอ่าฮะฮะนั่นก็คืออาการวัณโรคปอด
ใช่ค่ะ
อันวัณโรคปอดเกิดจากสาเหตุอะไรครับอาจารย์
ก็ติดเชื้อวัณโรคเนี่ยนะคะ ซึ่งจริงๆเราคาดว่ามันไม่น่าจะมีแล้ววัณโรคแต่เผอิญตอนนั้นเอดส์ระบาด
อืม
โรคเอดส์นะคะ
ครับ
มันก็เลยแพร่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคนที่เป็นเอดส์นี่เขาจะไม่มีภูมิต้านทานต่อเชื้ออะไรทั้งสิ้นใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ทีนี้เนื่องจากคนที่เป็นเอดส์เนี่ยกินยาแทบทุกอย่างเลย
อืม
เชื้อมันก็จะแข็งแรง นะคะมันก็เลยลามมาติดคนปกติได้ด้วย
โอ
อย่าลืมว่าคนเป็นเอดส์ก็เดินกลางถนนน่ะนะฮะ
้ มันกลายพันธุ์ว่างั้นฮะ ครับ
ไอออกมามันก็มีเชื้อลอยมาอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเชื้อที่ค่อนข้างแข็งแรงคือ ทุกวันนี้ เชื้อแบคทีเรียทั้งหลายที่ก่อให้เกิดโรคนี่จะเป็นเชื้อที่ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็มาจากสาเหตุที่มีเอดส์ระบาดนั่นแหละฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็แต่วัณโรคมันรักษาได้นะฮะมียารักษา
ครับ อืม
หายได้ค่ะ
ครับอาการริดสีดวงเหรอครับ
ยุบแห้งฝ่อเหมือนหัวกระเทียมเข้าไปข้างใน
มะ
แห้งหายไปโดยจากยี่สิบแปดปีในชีวิตพี่ไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้
คือตอนเป็นริดสีดวงก็กังวลว่าริดสีดวงทรมาน
ใช่ค่ะ
พอมาเป็นวัณโรคไอ้ริดสีดวงเนี่ยลืมไปเลย
ก็พอดีน้องสาวมาจากสวีเดน
ครับ
ก็อาจจะมาดูพี่เป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าทางญาติพี่น้องเขาพร้อมใจกันหมดแล้ว
โอ้โห ตอนนั้นอาการรุนแรงงั้นเลยเหรอฮะ
ก็พี่เหลือสามสิบห้าโลเดินไม่ได้แล้วอะ
สามสิบห้ากิโลถ้าน้ำหนักก็เท่ากับเด็ก
ตัวพี่เหลือครึ่งเดียว
เด็กสักประมาณหกเจ็ดขวบเท่านี้เองนะฮะ
ใช่
โอ้
คือพี่ต้องนอน
ไม่เอาแล้วฮะผมไม่เอาแล้วสามสิบห้ากิโล
ต้องนอนแก้ผ้าทั้งวัน คือเวลาไปเข้าห้องน้ำพี่จะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
คือที่ผมตกใจเพราะว่าญาติพี่น้องนี่เตรียมมา
มาแล้วก็แย่งกันเป็นเจ้าภาพใครจะเป็นคืนแรกแต่ ส่วนตัวพี่เนี่ยไม่มีโอกาสได้รับรู้
อืม
พี่จะเหมือนคนเหม่อลอยแล้วร่างกายเบาหมด พี่ยังไม่รู้เลยเขามามุงดูอะไรพี่
นี่ผมนึกว่าไม่รุนแรงนะนี่นี่รุนแรงมากๆเลยนะครับ
ใช่
พี่สกุณะโอ้
พี่อยากจะป่วยเป็นโรคนี้ตายเพราะมันไม่ทรมานร่างกายเวลาเราพักผ่อนมันจะเบาหลับไปเลย
วิววิวส่บายนะ
ใช ไม่เจ็บไม่ปวด
ไม่เจ็บไม่ปวดเอาไหม
ก็ถ้ามันเป็นวินาทีตรงนั้นมันก็ไปแล้ว
มันก็ไปแล้ว
มีอยู่คืนหนึ่งตอนที่พี่กินอะไรไม่ได้พี่ก็มายกมือคือยังสงสารหลานอีกสองคน
ครับครับ
ก็บอกปู่ขอให้ลูกกินอะไรได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
พอพี่ทานบีมตัวเนี้ยได้เข้าวันที่สี่ มือเท้า
ตอนตอนนั้นทานปริมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าได้ได้วันที่สี่
วันละวันละกี่เม็ด
นึก อ๋อวันละหกเม็ด
วันละหกเม็ดนะฮะ
ทานสามเวลาแล้วก็มังคุดวันละถุง
อืมอืม
มือเท้าก็เริ่มเริ่มอยากจะขยับเองได้
อืม
เพราะที่ป่วยแรกๆจะมีคนเอาข้าวให้พี่กินแล้วก็จะต้องอุ้มพี่ไปอาบน้ำพี่เดินไม่ได้
หยอดหยอดน้ำข้าวต้มอะนะฮะ
ถูกต้อง
เออต้องหิ้วปีกไปอาบน้ำเลย
ใช่ พี่ทานบีมได้วันที่สี่เริ่มกระดิกเองได้
ครับ
เริ่มเริ่มอยากจะกิน
แขนขามีแรงว่างั้น
อยากกินเปรี้ยวกินเผ็ด
อืม
ก็ให้พี่ตะไคร้ไปนึ่งปลา
อุ้ยเป็นผมผมใจหายนะเนี่ย
อ่า
อยู่ดีขยับได้อยากกินได้อยากกินโน่นกินนี่มันวาระสุดท้ายชัดๆเลยนะเนี่ย
ใช่
ฮะไม่ตกใจฮะพี่จูนะโอ
ทีนี้ค้นในหมู่บ้านพี่เขาก็ฟังฟังเหมือนกับว่าคนมันใกล้จะตายแล้วมันมีความหวังไง
สี่วัน
จ้ะ
มีผลเกิดขึ้นในตัว
มือเท้าก็ดิกเองได้
แล้วทานไปสักเท่าไหร่ ถึงกลับมาฟื้นเหมือนปกติแล้ว
รู้สึกจะสองอาทิตย์กว่าๆพี่ก็นั่งรถมาหาเมย์อีก
สองอาทิตย์เหรอฮะ
ใช่ให้เมย์มาเอาอีก เพราะพี่เริ่มกินได้เริ่มนอนได้
อือฮะ น้องสาวที่มาจากสวิสนะฮะ
น้องสาวที่มาจากสวีเดนก็ให้ตังค์พี่ไง
อ๋อสวีเดนใช่ไหมอ่า
ก็บอกพี่ล้างอยากกินอะไรเหมือนจะสั่งลา
อ่า
พี่อยากกินสปาเกต
สั่งเสียฮะเขาเรียกสั่งเสียฮะ
พี่อยากกินสปาเกตตี้กับสลัด
อ๋อ
เพราะสามีพี่ก็เป็นชาวอังกฤษ
ครับ
พี่ชอบมากผลสุดท้ายเขาก็หิ้วมาแล้วพี่ก็กินไม่ได้
อืม
พอดมกลิ่นแล้วมันจะอ้วกไง
ตอนนั้นยังป่วยอยู่
อะไรก็กินไม่ได้
ยังหนักอยู่เนี่ย
ใช่
เขาอยู่กับเรานานแค่ไหนฮะ
น้องพี่เหรอเขาอยู่ได้ไม่ถึงสิบวันเพราะเขาต้องไปภูเก็ตเขามากับแฟนค่ะ
อ่าฮะ อ๋อเขาก็เขาก็ไป เสร็จแล้วก็ก็ทิ้งเราอยู่ตรงนั้น
ทิ้งอยู่กับพี่ตะไคร้ให้เป็นคนดูแล
พอหลังจากนั้นเนี่ยทานไปสี่วันเห็นผล หลังจากนั้นอีกสัก สองสัปดาห์
กินข้าวได้อะไรได้พี่ก็ยังนึกไม่ถึงบีมตัวเนี้ยพี่ก็ยังคิดว่าเอ๊ะเรากินยาโรงพยาบาลมาหลายวัน
อืม
เราทำไมไม่ไม่แข็งแรงแล้วหมอก็นัดเจอพี่อีกก็บอกว่าสกุณาเธอไม่กินข้าวเธอไม่อยู่ไม่ได้นะ
อืมอืมอืม
เธอต้องกินข้าวแล้วพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็เชื่อคำสอนของหมอก็กลับมาพี่ยังต้องกินมันฝรั่งปั่นนะ
อืม
มันฝรั่งกับแครอทต้มแล้วก็ปั่นเหมือนเด็กอะ่ะ
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็เอาเกลือโรย
อ่าฮะอ่าฮะน้องสาวตกใจไหมครับ
เขาก็สั่งตายกันเรียบร้อย คือน้องสาวที่มาจากเมืองนอกจะขอเป็นคืนแรก
เออ
เพราะว่าเขาจะต้องรีบกลับสวีเดน
อ่าฮะ เอาพอสิบวันผ่านไปเขาไปอยู่ภูเก็ต เขาโทรมาเช็คไหมอยู่วัดไหนสกุณาหรือเปล่าฮะ
ทางญาติพี่ทางพี่ตาไพพี่โทรไปรายงานตลอดว่าเดี๋ยวนี้ไอ้ลังมันกินข้าวได้มันไปซื้อไอ้ยามังคุดของมันมากิน
อุ้ยเสียค่าตั๋วเครื่องบินบินมาจากสวีเดนทำไมเนี่ย
พี่จะเรียกแบบลูกทุ่งอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้กูกินมังคุดดีว่ะ
เออ
กูแข็งแรงอะไรจะพูดแบบ
อ่าอ่า
คือพูดส่วนตัวครอบครัวเนี่ย
ภาษาบ้านๆแล้วอะไรนั่นแหละ
จะไม่เรียกบีมเบิมอะไรจะเรียกแต่มังคุด
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
มังคุดอะไรวะไอ้ลังมันทำไมดีวะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออฮะ
ก็บอกว่าเพื่อนน่ะพามากิน
สุดท้ายแล้วก็ทุกวันนี้กลับมาเป็นปกติ
โอ้โหอย่างที่คุณเห็นนี่แหละ
เชื้อวัณโรคไม่มี ริดสีดวงหายไปเลย
ใช่
คนคนหนึ่งที่เกือบจะ ถึงวาระสุดท้าย พลิกกลับมาเป็นคนปกติอย่างนี้ บิม บิมบิมมีปฏิกิริยาในเรื่องของภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันเนี่ยได้ประสิทธิภาพขนาดนี้เชียวหรอครับ
ครับ ตามปกติคนที่เป็น ที บี หมอเขาจะให้ยาต่อเนื่องหกเดือน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วหยุดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้แม้ว่าคุณล้างอาการดีขึ้นแล้วหมอบอกว่าดีขึ้นแสดงความยินดีด้วยก็ยังคงทานยาต่อไปด้วยตามที่หมอบอกนะครับ
ใช่ค่ะ ยังต้องทานต่อค่ะ
ครับ ผมก็อยากจะบอกว่าเราคงบิมคงจะไปเคลมเครดิตทั้งหมดไม่ได้ ว่ามันทำให้อาการ ที บี เนี่ยมันหายไปภายในสองเดือน มันจะอาจจะมีการร่วมด้วยช่วยกัน วันที่คุณล้างเข้ามาผมจำได้
ค่ะ
เอ่อหน้าดำมากๆนะแล้วก็อาการตอนนั้นผมก็ยังไม่แน่ใจเลยแต่ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าจะทำให้คุณล้างดีแน่ๆแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเร็วขนาดไหนนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็บอกให้ เต็มที่ใช่ไหมบอกให้เต็มที่
ใช่ค่ะ
นะฮะก็คือว่ามันไม่มีทางที่จะทำให้เสีย อาการลักษณะอย่างนี้ก็คือว่าอาการสุดท้ายอ่ะนะฮะก็เลยบอกว่าให้เต็มที่ แล้วจากประสบการณ์เราเราก็รู้ว่ามันจะไม่มีผลข้างเคียงใดๆมีแต่ทำให้ดี ผมสาเหตุที่ผมมั่นใจว่าที่มันจะทำให้ดีก็เพราะว่า องค์ประกอบหนึ่งของแคปซูล Operation BIM เนี่ย
ครับ
จากการทดสอบในห้องปฏิบัติการของนักเคมีนะครับนักนักชีวเคมี ของนักเคมีนี่แหละก็พบว่ามันสามารถจัดการกับเชื้อ ที บี ได้อย่างรวดเร็วมากในห้องปฏิบัติการนะครับหรือในในในหลอดทดลองในหลอดทดลองแต่ในตัวคนเนี่ยยังไม่มีการทดสอบ
ในแลบ อ่า
แล้วผมเชื่อว่า มันคงไปออกฤทธิ์ไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันไปจัดการกับเชื้อ ที บี โดยการไปสัมผัสกัน นะสิ่งที่เราเชื่อเราคิดว่ามันจะไปรักษา ที บี ได้หรือไปทำให้ ที บี เนี่ยหายไปตัวได้โดยการที่ ผลิตภัณฑ์เนี้ยมันไปสร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ
ทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยมันมีอยู่หลายหมื่นล้านเม็ดอ่ะ มันมีกองทัพที่ยิ่งใหญ่มาหือมามากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมันเข้าไปบิมเข้าไปนิดๆหน่อยๆแค่มันไปกระตุ้น ที เอช วัน ให้มันมากขึ้น แล้วเม็ดเลือดขาวหลายหมื่นล้านเม็ดมันก็ทำหน้าที่ตรงนั้นแทนเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพมันถึงได้ฉมังแล้วการที่เราเราแนะนำให้ใช้เยอะๆก็เพราะรู้ว่าใช้เยอะมันก็ยิ่งได้ผลเร็วโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะครับ
อืม ครับ อืม
แล้วกรณีใช้ควบคู่กันเราก็มีทราบอยู่เหมือนกันว่ากลไกเนี้ยถ้าหากว่าใช้ควบคู่กันเมื่อไหร่ ความสามารถในการขจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายก็เพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัวอย่างกรณีของเชื้อ
ครับ
ที บี นะครับเข้าไปปั๊บนะมันก็ไปจัดการเป็นปัญหาของไอเซลล์ติดเชื้อนะเซลล์ก็ติดเชื้อ ที บี
ครับ
Operation บิม เข้าไปแล้วมันสร้าง interleukin สร้าง interleukin ที เอ็น เอฟ alpha นะฮะ
อืมอ่าฮะ
ที เอ็น เอฟ alpha แล้วก็ interferon gamma
ครับ
เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ตัว interferon gamma เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นยาอยู่แล้วอ่ะสามารถจัดการกับเชื้อที่เข้าสู่ร่างกายส่วน
ครับ
ที เอ็น เอฟ tumor necrosis factor เนี่ย ที่ Operation บิม เข้าไปเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเท่าตัวเนี่ยนะครับ มันไปทำให้ เซลล์ที่ติดเชื้อ
อืม
ฆ่าตัวตาย
อืม
นะเพราะฉะนั้นเซลล์ที่ติดเชื้อ ที บี ก็จะฆ่าตัวตายมันเป็นคล้ายๆใบสั่งให้เซลล์ฆ่าตัวตาย
ครับ
เขาเรียก apoptosis นะครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของมันในการจัดการกับเซลล์ที่ติดเชื้อ
อืม
ที บี จึงได้ฉมังมากๆจากการที่มีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นจากการสัมผัสกับเชื้อที
ครับครับ
บี นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็ทำให้
อืม
คุณ
หลัง
คุณล้าง อาการดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะภายในสี่เดือนหกเดือน
ครับ
สี่ สี่วันหกวันเนี่ยก็เพราะว่าโดสที่ให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถ้าใช้ครั้งละสองเม็ดก็คงจะต้อง สองสาม อาทิตย์เป็นเดือนละมั้งกว่าจะกว่าจะรู้รู้ตัวแต่
อืม
อย่าลืมว่า ที บี เนี่ยมันก็ จัดการต้องแพร่ไปเรื่อยๆนะถ้าเราใช้น้อยมันก็อาจจะไม่ค่อยทันก็ได้เพราะนั่นคือสาเหตุที่เราบอกว่าใช้มันเต็มโดสเลย
ไม่หาย ครับ ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับอย่างที่เราบอกนะครับว่าบิมไม่ใช่
ไม่ใช่ยาครับ
ยา เราเป็นอาหารสิ่งสำคัญเลยก็คือต้องรับประทานควบคู่กับยาที่คุณหมอได้สั่งไว้ด้วยนะครับสำหรับการบำบัดอาการโรคต่างๆครับขอบคุณทั้งสองท่านในช่วงเวลานี้มากนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ